สวัสดีค่ะ จะมาทำกุหลาบแบบที่สองนะคะ จะใช้ด้ายพันค่ะ แล้วก็เกสรอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ใช้ทั้งหมด4กลีบนะคะ อย่างนี้ กลีบอัดเราใช้ทั้งหมด4กลีบค่ะ ก็ตัดพอประมาณนะคะ อันเนี้ยจะทำกลีบ ส่วนอันนี้นะคะ ไว้ทำเกสรค่ะ ก็คือตัดให้มนอย่างนี้ ตัดให้มนอย่างนี้นะคะ แต่ใช้แค่2ค่ะ ใช้ไม้แหลมนะคะ จุ่มกาวเลยค่ะ อย่างนี้ พันนะคะ เอียงนิดนึงค่ะ เอียงขึ้นอย่างนี้นิดนึง เอียงขึ้นอย่างนี้นิดนึง จิกนิดนึง ที่สองนะคะ วางอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วกิ้งขึ้น เอียงขึ้นอย่างนี้ เอียงแย้มๆนิดนึงนะคะ เปิดปล่องนิดนึงแล้วก็จิกค่ะ จิกตรงนี้ จิกข้างล่างนะคะ นี่เกสรข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คือใช้กลีบเนี่ยค่ะ ของเรานี่แหละ เอาแบบนี่ แล้วก็วางอย่างนี้ จับไว้เหมือนเดิม ใช้กาวทาก็ได้นะคะ ใช้กาวทาก็ได้ แต่นี่คือจะใช้ได้ค่ะ อย่างนี้ จิกอย่างนี้ เอียงเหมือนกันค่ะ ค่อยๆเอียงเหมือนกัน ก็ตรงนี้ หมุน นี้ หนึ่ง สอง ต่อไปกลีบที่สองค่ะ วางตรงข้ามนะคะ จับให้แน่นเลย เอียงนิดนึงค่ะ แล้วก็เอียงอย่างเงี้ย มัด พันด้ายนะคะ สักสองรอบ อย่างนี้ ต่อไปกลีบที่สามกับกลีบที่สี่ก็เหมือนกันค่ะ วางฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ อย่างนี้ เอียงนิดนึงนะคะ เอียงกลีบขึ้นนิดนึงค่ะ พันด้ายก่อน โค้ง อย่างนี้ กลีบสุดท้ายค่ะ วางฝั่งนี้นะคะ วางตรงนี้แล้วก็ จิกตรงนี้ จิกข้างล่างเนี่ยค่ะ จับปกป่องเอียงนิดนึง นี่ แล้วก็พัน พันแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เวลาที่เราเข้าดอกนะคะ เข้าดอกก็คือใช้กาวแต้มนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันติดตรงนี้ หรือไม่แต้มก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่ตรงนี้ แต้มตรงด้ายเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ เข้ากรวย นี่ มันก็จะไม่เห็นด้ายละ เข้ากรวยแล้วก็พันกระดาษย่นสีดำค่ะ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ